สวัสดีครับทุกคนที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นพระสมเด็จรองพิมพ์ครับเนื้อผงครับปีสองสี่เก้าสี่ครับหรือที่เรียกกันว่าลองพิมพ์ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีครับเน่อ่ะมาชมลักษณะพระกันนะครับนี่ในตาจะโบโบแบบนี้ครับหรือที่เรียกกันว่าสมเด็จตาโบนะครับนี่ เนื้อหามวลสารนุ่มละมุนละไมเหลือเกินครับอ่ะ ใต้ฐานนะครับนี่ใต้เข่าตรงนี้ครับจะมีฐานบัวนะครับนี่ นี่เรียงๆแบบนี้แล้วมีฐานนะครับเป็นเส้นแซมๆแบบนี้หนึ่งเส้นนะครับซุ้มนะครับนี่ต้องติดขอบทั้งสองด้านนะครับนี่เห็นไหม ซุ้มติดชัดนะครับนี่อ่าและด้านหลังนะครับจะเป็นยันพุทธซ้อนแบบนี้ครับนี่ ร่องยันจะต้องลึกคมชัดแบบนี้เลยนะครับอ่าใครมีแบบนี้ครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ